อุ้ย ขอโทษทีนะ
ขอโทษครับ อะไรนะฮะ เอาเลยครับเอาเลย มาช่วยร้องหน่อยนะครับเพลงนี้เห็นขอมาหลายคนแล้วนะฮะ ผมใช้เวลาแกะอยู่นานมากเลยนะฮะ ปกติจะร้องเพลงแต่ ค่ายตัวเองนะฮะ
กาลครั้งหนึ่ง เธออาจลืมไปแล้วและในครั้งหนึ่ง เคยรักเคยผูกพันกับใคร ใครสักคน แต่ด้วยเวลาที่ผ่านพ้นไปอาจจะทำให้เธอและเขายังรักเธออยู่ยังคิดถึงอยู่ถึงรู้เธอไม่คิดถึงเขาอีกแล้วยังมองหาเธออยู่ทุกครั้งที่ผ่านที่เดิมที่เธอกับเขาคู่กันพอคู่กันคงติดไว้ เมื่อเธอไม่เคยไปไหน แผลเป็นยังไม่หายหัวใจยังเก็บเอาไว้ก็เพียงแค่ภาพเธออยู่ไหน ตอนนี้เธออยู่ที่ไหน แผลเดิมที่เธอทำร้ายหัวใจมันยังคอยย้ำว่าเขารักเธอเหลือเกิน
ไม่เห็นมีเสียงเลยครับผม
คนคิดคนหนึ่ง ฝากรอยแผลไว้ที่ใจของคนหนึ่ง และแม้จะพยายามรักษา ให้หายดี แต่ต่อให้นานพ้นไปกี่ปีก็ยังทิ้งร่องรอยเอาไว้แต่เขายังรักเธออยู่ยังคิดถึงอยู่ถึงรู้ว่าเธอไม่คิดถึงเขาอีกแล้วยังมองหาเธออยู่ทุกครั้งที่ผ่านที่เดิมที่เธอกับเขาคู่กันว่ายังไงครับ แผลเป็นที่เธอทำร้ายหัวใจยังเก็บเอาไว้ก็เพียงแค่ภาพเธออยู่ไหน ตอนนี้เธออยู่ที่ไหน แผลเดิมที่เธอทำร้ายหัวใจมันยังคอยย้ำว่าเขารักเธอเหลือเกิน
เพลงนี้ขอกันมาเยอะนะครับผมวันนี้ เป็น full band ก็เลยจัดให้นะมาอีกท่อน
เขายังรักเธออยู่ยังคิดถึงอยู่ ถึงรู้ว่าเธอไม่คิดถึงเขาอีกแล้ว ยังมองหาเธออยู่ทุกครั้งที่ผ่านที่เดิมที่เธอกับเขาคู่กันเพราะยังคงเก็บไว้ เมื่อเธอไม่เคยไปไหน และมันที่เธอทำร้ายหัวใจ เอาไว้ก็เพียงแค่ภาพเธออยู่ไหน ตอนนี้เธออยู่ที่ไหน และมันที่เธอทำร้ายหัวใจมันยังก็ย้ำว่าเขารักเธอยังเก็บไว้ เมื่อเธอไม่เคยไปไหน และมันที่เธอทำร้ายหัวใจยังเก็บเอาไว้ก็เพียงแค่ภาพเธออยู่ไหน ตอนนี้เธออยู่ที่ไหน และเรื่องที่เธอทำร้ายหัวใจมันยังก็ย้ำว่าเขารักเธอหรือเปล่า เก็บเอาไว้ ที่เธอ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ จบไปหนึ่งเพลงแล้วนะฮะเดี๋ยวเราเหลืออีก2เพลง3เพลงนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปเล่นต่อนะครับผม เดี๋ยวเรามาไม่ได้มาแค่2คนนะฮะวันนี้ก็มีโบ๊ทมาอีกคนหนึ่งนะฮะ แต่โบ๊ทมาตีกลองนะฮะโบ๊ทไม่ได้มาร้องนะฮะ เดี๋ยวขอเชิญโบ๊ทขึ้นมาด้วยครับผม วันนี้โบ๊ทใจดีมากครับเล่นกีตาร์ให้ผมฟังนะฮะแล้วก็เดี๋ยวผมร้องด้วยใช่ไหมฮะ
เดี๋ยว
อะไรครับ
ผมมีพื้นที่ยืนในสังคมป่ะ
ใช้คำว่าขอมีพื้นที่ยืนเลยนะฮะ
อ่าใช่ เมื่อกี้ตีกลองก็บังไปแล้วเนี่ยนี่เล่นกีตาร์ยังไม่ลงอีกเหรอ
ที่อยู่ เฮ้ยไม่พอใจเลยเฮ้ย ไม่ที่อยู่ก็นี่ไงจะส่งคนหล่อๆขึ้นมาร้องแทนผมไง วันหลังก็ชงให้บ้างเวลาจะขึ้นมา
เดี๋ยวจัดให้
โอเค